ระบบอวัยวะภายในของผู้หญิงมีโครงสร้างที่ซับซ้อน รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงอายุ จึงมีโอกาสเกิดปัญหาที่หลากหลาย และแตกต่างกันตามวัย
ความสำคัญนะคะของการตรวจภายในของคุณผู้หญิงนะคะ ก็คือเพื่อหาความผิดปกติค่ะของระบบสืบพันธุ์สตรีค่ะ ทั้งในกรณีที่มีอาการและไม่มีอาการนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตรวจหาซิสตรวจหาเนื้องอกได้ โดยถ้าเกิดได้รับการตรวจภายในเป็นประจำทุกปีค่ะ ก็จะสามารถทำให้เราได้เจอความผิดปกติเนี่ยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกค่ะ TVS นะคะหรือเรียกว่า transvaginal ultrasound นะคะก็คือการตรวจ ultrasound เนี่ยคือการตรวจคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะเป็นวิธีการหนึ่งอะค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยอัลตราซาวด์เนี่ยมันก็จะมีทั้งผ่านทางหน้าท้องและผ่านทางช่องคลอด โดยในทางนรีเวชกรรมเนี่ยค่ะการอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเนี่ยเข้ามามีบทบาทมาก เพราะว่าสามารถดูอวัยวะในอุ้งเชิงกรานเนี่ยค่ะได้ชัดเจนกว่าการอัลตราซาวด์ผ่านทางหน้าท้องอะค่ะโดยทั่วไปข้อบ่งชี้ที่เราจะทำอะค่ะมันก็สามารถดูความผิดปกติในอุ้งเชิงกรานได้นะคะดูการตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกได้ แล้วก็ประเมินมดลูกและรังไข่ในกรณีที่ต้องใช้เทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์ค่ะ
ผู้หญิงทุกคนควรได้รับการตรวจคัดกรองที่เหมาะสมตามช่วงอายุเป็นประจำทุกปี หากคุณผู้หญิงละเลย รอจนเกิดอาการผิดปกติอาจสายเกินไป
อายุที่ควรเข้ารับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะโดยทั่วไปเนี่ยแนะนำว่าผู้หญิงนะคะที่อายุตั้งแต่ 25 ปีเป็นต้นไปนะคะหรือเริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วอะค่ะก็สามารถเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้ค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะและการอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนี่ย สามารถทำร่วมกันได้ไหมสามารถทำร่วมกันได้ค่ะก็มีประโยชน์นะคะก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็คือการตรวจปากมดลูกหาความผิดปกติของปากมดลูกใช่ไหมคะส่วนการอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะดูความผิดปกติของมดลูกและรังไข่ซึ่งก็จะได้ครอบคลุมไปในคราวเดียวได้นะคะให้คุณผู้หญิงนะคะเข้ามารับการตรวจภายในนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะเพราะการตรวจภายในณปัจจุบันนะคะง่ายและก็ปลอดภัยอะค่ะหากมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถเข้ารับคำปรึกษาได้ที่ ทุกช่องทางของโรงพยาบาล BNH ค่ะ